ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน จากที่หายไปนานวันนี้เรากลับมากับ Roblox ใน map เอ่อ อะไรนะ เดนเลียวใช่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  วันนี้เรามาพร้อมกับ อ่ะเอาละเข้ากับคนนี้แล้วกันนะ วันนี้ก็คือความจริงเล่นมาสักพักแล้วแหละ อืมก็เล่นมาสักพักแล้ว ก็แบบนั้น ก็ก็เล่นมาสักพักแล้ว เอาก็เอากันเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอน ผ่านไปแล้วหมื่นเมตรดีกว่า ไม่แค่เจอหมู่บ้าน เดี๋ยวตัดไปก่อน เดี๋ยวมาให้ดูบรรยากาศที่อบอุ่นทุกคนกำลังช่วยกันทำงาน ยืนถ่ายคลิป ก็มาเชิงรีวิวอาชีพแหละแต่ ก็มาเล่นกับเพื่อนก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัดไปตอนเจอหมู่บ้านดีกว่า ไม่ถ่ายนานแล้วมันลงไม่ได้ ทุกคนดูเนี่ยคนเนี้ยคนผมฟ้าเนี่ยไอ้ผมน้ำเงินเนี่ย ตัวพีขึ้นนำหน้าเนี่ยเขาจะมาผลักเราเว้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนอย่าผลักกันดิไม่รู้ว่าใกล้ถึงหมู่บ้านยังแต่ว่า ทุกคนรู้จักกันแล้วทุกคนเป็นคนไทยหมดเลยมั้งเพราะคนเนี้ยเขาเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย เขาบอกว่าเขามีเพื่อนเป็นไอ้นี่เว้ย ทุกคนเป็นเพื่อนเขา รวมเราด้วย อะไรวะน้ำมันหมดเหรอ กูดิ เอาออก ออกหนึ่ง เมื่อกี้ลืมอัดไปเจอตู้เซฟแล้วได้เงินมาประมาณห้าหก แล้วก็ได้ของมานิดหน่อยอันนี้แวะอีกหมู่บ้านหนึ่งมาแล้ว ที่พูดเยอะเสียงไม่มี นี่เจอหมู่บ้านตามเคยแต่ก็ลืมอัดงั้นเจอกัน สี่หมื่นเมตรห้าหมื่นแล้วหกหมื่นเราจะถ่ายเป็นช็อตๆนะ โอ้ยมาเยอะจังวะเมื่อกี้เพิ่งถ่ายไปเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันน้ำมันหมด ก็เลยต้องเอาซากที่ตีมาสู้เอ้ย มาเติมถึงแล้วลืมบอกเลย เพิ่งคิดได้ว่าถ่ายคลิปอยู่มาถึงอีกที่จนได้ตอนนี้อีกสี่หมื่นเมตรจะไปบุกปราสาทแวมไพร์ละ มาถึงแล้วมาถึงอีกแล้วรอบที่แล้วลืมอัดก็เลยมาเลยมาเลย ถึงแล้ว เก็บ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  เก็บเก็บ มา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  ไม่